ครับพบกันนะครับ นี่เอา สมเด็จ พิมพ์ พระประธานนะครับ เป็นสมเด็จพระระฆัง นะครับ ก็ เนื้อสวยดีนะฮะองค์นี้เป็น เป็นพิมพ์ที่เนื้อนุ่มๆเนื้อนุ่มๆนะครับ เนื้อออกจะค่อนข้างขาวเลยนะครับ มวลสารจัดจ้านดีนะครับ ดูแล้วสบายตานะครับ ดูลักษณะการกดกดพิมพ์เขาเนาะน้ำหนักมือนะครับ ด้านนี้จะบาง ด้านนี้จะหนานะครับ ด้านนี้จะบาง ด้านนี้จะหนา คือน้ำหนักมือแต่ละ ถ้าคนกดมันก็ไม่เท่ากัน บางทีเขากดอาจจะลงน้ำหนักมาฝั่งนี้เยอะเกินนะครับ จึงทำให้บางๆวันนี้ก็จะสวยชอบตรงที่เกศท่านเอียงๆนะครับ เกศท่านเอียงมา ด้านหนึ่งนะครับ ทีนี้เรา ลองมาดูเนื้อกันนะครับ ดูเนื้อ เป็นคราบฝ้าขาวๆตามพื้นผิวนะฮะ สวยจริงเวอร์นะครับ สวยจริงเวอร์ นี่ มี มวลสารอยู่ตรง พื้นผิวและมีโพรงนะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ขยับ ขยายกล้องให้ลองส่องดูเห็นชัดๆนะฮะอยู่ตรงข้อศอกนะ จะเป็นโพรงแล้วมี มวลสารอะไรสักอย่างอยู่ตรงในนั้นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อดีองค์นี้นะครับ สวยดี ตามฐานพระก็จะมี เม็ดแดงเม็ดดำนะ เม็ดแดงเม็ดดำ มีคราบฝ้า มีคราบแป้งรองพิมพ์ขาวๆตามพื้นผิวเลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ดูง่ายสำหรับเราอะนะ แต่เซียนอาจจะไม่ง่ายก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้นะครับ เขาอาจจะ ดูไม่แท้ก็ได้นะครับ แต่เราอาจจะดูแท้ดูชอบ แล้วแต่ตาใครตามันแหละ เขากินข้าวแล้วก็กินข้าวเนาะ ทางใครทางมันนะครับผม นี่ นี่ขอบนะครับ การยุบการย่นนะครับ การยุบการย่น มวลสารนะครับ เหมือนเป็น เป็นเม็ดเม็ดใสๆทั่วนะฮะ เห็นไหม ระยิบระยับเนี่ยครับ ไม่ ไม่ทราบว่าอาจจะเป็นเปลือกหอยหรือว่าเป็น เป็นกากทรายเงินนะครับ นะครับ มีองค์นี้มีเพียบเลยนะครับ จะเป็น นะฮะ ผม ผมทำดิ้นให้ดูนะครับ จะเห็นเหมือนอะไรยิบระยับนะเนาะ ลองขยายดูนะฮะ น่าจะเป็นเม็ดทรายนะครับ เม็ดทราย ผสมเปลือกหอยไปบ้างนะครับ ถ้าส่องกลางแดดยิ่งยิ่งสวยนะ องค์เนี้ยจะเป็นแบบเหมือนระยิบระยับอ่ะ เนี่ย ระยิบระยับเห็นไหมฮะ ผมดิ้นเนี่ยระยิบระยับนะครับ สะท้อนแสง เล่นที่ชอบอะนะครับ อันไหนไม่ชอบไม่ต้องเล่น <laughs> เล่นที่เราชอบเราสบายใจนะครับ เราชอบเราสบายใจเอาขึ้นคอหนักคอเราเองนะครับ หนักคอเราเอง เดี๋ยวมีคน ชอบเหมือนเราเขาก็เช่าเองนะครับ ถ้าคนจะปล่อยเช่านะครับ มันซื้อขายกันซื้อขายก็อยู่ที่ระหว่างคนสองคนนะ มันไม่ได้มีใครมาเกี่ยวข้อง คนจะซื้ออยากได้เขาก็ซื้อ คนจะขายอยากขายก็ขายได้นะครับ ถ้าคนอยากขายแต่ไม่มีคนซื้อ ก็ขายไม่ได้ คนอยากซื้อแต่เจ้าของไม่ขายก็ซื้อขายกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นอยู่กันที่ คนสองคนนะครับ คนสองคนตกลงราคากันนะครับ จะจะขายแพงขายถูกก็เรื่องเรื่องของคนสองคนนะครับ มันไม่มี ไม่มี ข้อจำกัดว่าจะ องค์หนึ่งต้องกี่บาทกี่บาทนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครจะขาย ขายองค์ละห้าบาทสิบบาทก็ได้ องค์ละห้าล้านสิบล้านก็ขายได้ แล้วแต่คนจะขายนะครับ แต่จะมีใครซื้อ ไหมก็ว่าอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> เนาะ อันนี้คือมันเป็นหลักง่ายๆ ใจความง่ายๆที่ที่เราต้องรู้แหละ เล่นพระก็ต้องมีการทำใจเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ว่าจะมาบ้าคลั่งเครียดอยู่ ฝ่ายเดียว ใครติพระแท้พระเก๊มันก็เป็นประสาทแดกพอดีนะครับ ทำใจให้สบายเล่นพระก็ เล่นเพื่อหวังพุทธคุณนะฮะ เล่นหวังพุทธคุณ จะเก๊จะแท้ถ้าเราชอบมันก็เป็นพระแท้แหละครับ อยู่ที่ใจเรานะครับ พระองค์หนึ่งดูไม่เหมือนกัน สักคนหรอกครับ คนหนึ่ง ดูเก๊คนหนึ่งดูแท้ สิบคนว่าไม่เหมือนกันสักคน แล้วแต่ใครจะติ มีนิทานเรื่องหนึ่งนะฮะ ที่เกี่ยวกับคนชอบติชอบทักท้วงคนอื่นเนี่ย มีนิทานเรื่องหนึ่งเป็น เป็นธรรมประจำใจนะฮะ มีพระพุทธรูป ไอ้มีคนอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็น เป็นเซียนติเลยนะ ไปติไปทักท้วงเขาได้ทุกเรื่องทุกราวนะครับ หาข้อมาติมาท้วงได้ทุกอย่างนะฮะ วันหนึ่งชาวบ้านเขาก็เลยไปสร้าง สร้างพระประธานที่แบบที่สวยที่สุด สวยจนไม่มีที่ติเลยนะ เพราะว่าสร้างไว้เพื่อไม่ให้คนคนนี้ ติได้เลยนะครับ ไม่ให้คนคนนี้ติได้เลย ก็พอสร้างเสร็จปุ๊บทุกคนก็โอ้โหสวยงามมากนะครับ สวยงาม มีแต่คนว่าสวยไม่มีที่ติละ ก็เลยไปเชิญไอ้คนที่ชอบติชอบทักให้มาดูนะครับ พอมันมาถึงปุ๊บเนี่ยนะ มันก็บอก อยู่สองคำสามคำนะครับ คำแรกบอกว่าสวยนะครับ คำที่สองบอกว่าสุดยอดนะ คำที่สามมันพูดว่าไงรู้ไหมฮะ มันบอกว่าเสียทีนะฮะเสียที ลุกเดินไม่ได้ <laughs> เห็นไหม คนมันจะติจะทักนะยังไงมันก็ทักนะ มันก็อุตส่าห์นะฮะ พระพุทธรูปสวยที่สุดมันก็บอกว่าดีว่าสุดยอดนะครับ แต่เสียทีลุกเดินไม่ได้นะเห็นไหม คนเราหนีคำนินทาไม่พ้นนะครับทำใจนะครับได้แต่ทำใจนะครับ อันนินทากาเลเหมือนเทแกบนะครับไม่เจ็บแสบเหมือนเอาแหนบมาถอนขน ก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยไหนที่มันไม่ใช่เรื่องใช่ราวมากไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะครับเสียเวลานะครับ ส่องพระให้ด้วยนะคติธรรมประจำใจสอดแทรกไปบ้างนะครับ ก็อย่างเงี้ยแหละฮะตามภาษาเงาเซียนนะครับ โอเคนะครับพักผ่อนในวันหยุดให้มีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ